สรุปภาพรวมหลังตลาดหุ้นสหรัฐปิดวันที่ เก้า ตุลาคม สองพันยี่สิบสี่ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย และดัชนีอุตสาหกรรมดาวโจนส์ปิดตลาดสูงสุดเป็นประวัติการณ์ขณะที่ตลาดหุ้นยังคงปรับตัวขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดย Investopedia เผยแพร่เมื่อ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบสองนาทีตามเวลาในสหรัฐ แปลและเรียบเรียงโดยไอเดียลงทุน ดัชนีหุ้นหลักของสหรัฐปิดตลาดในวันพุธปรับตัวสูงขึ้น โดยฟื้นตัวจากการซื้อขายก่อนหน้านี้ เนื่องจากนักลงทุนรอข้อมูลเศรษฐกิจที่สำคัญ ข่าวสารและการประกาศผลประกอบการไตรมาสจากบริษัทต่างๆ ที่จะมีการเปิดเผยในอีกไม่กี่วันข้างหน้า ดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย และดัชนีอุตสาหกรรมดาวโจนส์ต่างปิดตลาดที่ระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์โดยเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับ ในขณะที่ดัชนี NASDAQ Composite ปรับตัวขึ้น ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ ดัชนีหลักเหล่านี้ฟื้นตัวจากการเทขายหนักในช่วงต้นสัปดาห์ เนื่องจากหุ้นเทคโนโลยีมีการปรับตัวเพิ่มขึ้น และราคาน้ำมันดิบปรับลดลง หุ้นกลุ่มเทคโนโลยีขนาดใหญ่มีความผันผวนในวันพุธ โดย Microsoft Apple และ Amazon ต่างปิดตลาดในแดนบวกอย่างมั่นคง ขณะที่หุ้นที่นักลงทุนด้าน เอ ไอ ให้ความสนใจอย่าง Nvidia Meta Platforms และ Alphabet ต่างปรับตัวลดลง หุ้นเทคโนโลยีที่น่าสนใจอื่นๆ ได้แก่ Super Micro Computer Corning และ Palantir Technology ซึ่งต่างก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นมากกว่า สี่เปอร์เซ็นต์ โดย Palantir ขึ้นแตะระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์ขณะที่ Corning ซื้อขายในระดับสูงสุดตั้งแต่ปี สองพันหนึ่ง หุ้นของบริษัทเรือสำราญต่างปรับตัวสูงขึ้นเช่นกัน หลังจากนักวิเคราะห์จาก ซี ที ได้ให้ความเห็นในเชิงบวก หุ้นของ Norwegian Cruise Line Holding เพิ่มขึ้น สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือเป็นผู้นำในดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ในขณะที่หุ้นของ Royal Caribbean Cruises และ Carnival เพิ่มขึ้น ห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ และ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับ หุ้นของ Boeing ร่วงลง สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นการลดลงมากที่สุดในดัชนีอุตสาหกรรมดาวโจนส์หลังจากการเจรจาระหว่างบริษัทกับสหภาพแรงงานที่เป็นตัวแทนของพนักงานที่หยุดงานประท้วงล้มเหลวลง นักลงทุนกำลังเตรียมพร้อมสำหรับการเริ่มต้นฤดูกาลรายงานผลประกอบการ ซึ่งจะเข้าสู่ช่วงที่มีความเคลื่อนไหวมากในวันศุกร์นี้ เมื่อธนาคารขนาดใหญ่หลายแห่งจะประกาศผลประกอบการรายไตรมาสของพวกเขา นอกจากนี้งาน Robotaxi Day ของ Tesla และงาน Advancing เอ ไอ ของ Advanced Micro Devices ในวันพฤหัสบดีนี้ก็จะได้รับความสนใจอย่างมากเช่นกัน อย่างไรก็ตามปฏิทินข่าวสารของบริษัทต่างๆ ในวันพุธนี้ค่อนข้างเงียบเหงา ปฏิทินข้อมูลเศรษฐกิจในวันพุธก็ค่อนข้างเบาบางเช่นกัน แต่จะมีความเคลื่อนไหวมากขึ้นในอีกไม่กี่วันข้างหน้า เนื่องจากจะมีการประกาศข้อมูลเงินเฟ้อที่ถูกจับตามองอย่างใกล้ชิด ข้อมูลผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานรายสัปดาห์ และการรายงานดัชนีความเชื่อมั่นของผู้บริโภคล่าสุด นักลงทุนในตลาดกำลังจับตาดูข้อมูลเศรษฐกิจและคำแถลงของเจ้าหน้าที่จากธนาคารกลางสหรัฐอย่างใกล้ชิด เพื่อหาสัญญาณเพิ่มเติมว่าเศรษฐกิจมีความแข็งแกร่งขณะเดียวกันก็มองหาคำใบ้เกี่ยวกับทิศทางของการลดอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลาง ธนาคารกลางสหรัฐเพิ่งปรับลดอัตราดอกเบี้ยมาตรฐานเมื่อเดือนที่แล้ว ซึ่งเป็นการปรับลดครั้งแรกในรอบ สี่ ปี และส่งสัญญาณว่าจะมีการปรับลดเพิ่มเติมอีกในอนาคต อย่างไรก็ตามความเร็วและขอบเขตของการปรับลดนั้นจะขึ้นอยู่กับข้อมูลเศรษฐกิจที่จะมีการประกาศออกมา อัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลอายุ สิบ ปี ซึ่งมีความอ่อนไหวต่อการคาดการณ์เกี่ยวกับทิศทางของอัตราดอกเบี้ยปรับขึ้นเป็น สี่จุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์จาก สี่จุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์เมื่อวานนี้ และเป็นระดับสูงสุดนับตั้งแต่ช่วงต้นเดือนสิงหาคม อัตราผลตอบแทนได้พุ่งขึ้นเหนือระดับ สี่เปอร์เซ็นต์เมื่อวันจันทร์ ซึ่งเป็นครั้งแรกในรอบ สอง เดือน เนื่องจากผู้เข้าร่วมตลาดได้ลดความคาดหวังต่อการปรับลดอัตราดอกเบี้ยครั้งใหญ่ในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า หลังจากที่รายงานการจ้างงานในสัปดาห์ที่แล้วออกมาดีกว่าที่คาดการไว้ หุ้นที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างน่าจับตามอง หุ้นของผู้ประกอบการเรือสำราญปรับตัวสูงขึ้น หลังจากนักวิเคราะห์ของ ซิตี้แสดงความเห็นในเชิงบวก โดยอุตสาหกรรมเรือสำราญมีปริมาณการเดินทางสูงเป็นประวัติการณ์ในเดือนธันวาคม และข้อมูลด้านราคาชี้ให้เห็นถึงผลการดำเนินงานที่แข็งแกร่งในปีหน้า และปีต่อๆไป ส่งผลให้หุ้นของ Norwegian Cruise Line Holding เป็นผู้นำในดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย โดยเพิ่มขึ้น สิบจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ในขณะที่หุ้นของ Royal Caribbean Cruises และ Carnival เพิ่มขึ้น ห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์และ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ตามลำดับ ความเห็นในเชิงบวกจากนักวิเคราะห์ยังช่วยหนุนให้หุ้นของบริษัทผู้ผลิตกระจกพิเศษคอร์นิงเพิ่มขึ้น สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ในวันพุธหลังจากที่ Deutsche Bank ปรับเพิ่มเป้าหมายราคาหุ้น โดยระบุถึงการเติบโตที่เร่งตัวขึ้นอีกครั้งในธุรกิจไฟเบอร์ออปติกของบริษัท สายไฟเบอร์ออปติกเป็นส่วนสำคัญของโครงสร้างพื้นฐานด้านปัญญาประดิษฐ์ที่เชื่อมโยงผู้ใช้งานกับศูนย์ข้อมูลที่ประมวลผลคำสั่ง เอ ไอ ด้วยการที่คอร์นิงมีส่วนแบ่งที่สำคัญในตลาดไฟเบอร์ออปติก บริษัทจึงมีแนวโน้ม ที่จะได้รับประโยชน์จากการขยายตัวของ เอ ไอ หุ้นของ Super Micro Computer ปรับตัวเพิ่มขึ้น สี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ในวันนี้ โดยหุ้นของผู้ให้บริการเซิร์ฟเวอร์และที่จัดเก็บข้อมูลมีความผันผวนอย่างมาก ในสัปดาห์นี้หุ้นพุ่งขึ้นในวันจันทร์หลังจากที่บริษัทได้กล่าวถึงการส่งมอบหน่วยประมวลผลกราฟิกที่แข็งแกร่ง แต่กลับปรับตัวลดลงไปในวันอังคาร นอกจากนี้ Supermicro ยังได้เน้นย้ำในสัปดาห์นี้ว่าบริษัทได้เริ่มนำเทคโนโลยีระบายความร้อนด้วยของเหลวสำหรับเซิร์ฟเวอร์และศูนย์ข้อมูล เอ ไอ มาใช้เมื่อไม่นานนี้ หุ้นที่ปรับตัวลดลงอย่างมีนัยสำคัญ หุ้นของบริษัทสาธารณูปโภคหลายแห่งปรับตัวลดลงในวันพุธเนื่องจากลดลงจากระดับสูงสุดตลอดกาลที่เคยทำไว้เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ท่ามกลางความกระตือรือร้นต่อโอกาสในการจัดหาพลังงานให้กับกระบวนการ เอ ไอ ที่ใช้พลังงานมาก นักวิเคราะห์หลายรายชี้ถึงการประเมินมูลค่าที่สูงหลังจากการปรับตัวเพิ่มขึ้นครั้งใหญ่โดยแนะนำว่าอาจเป็นเรื่องยากสำหรับหุ้นในกลุ่มสาธารณูปโภคที่จะรักษาโมเมนตัมนี้ไว้ ส่งผลให้หุ้น Constellation Energy ร่วงลง หกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ซึ่งถือเป็นการปรับลดลงครั้งใหญ่ที่สุดในดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ขณะที่หุ้นของ เอ็น อาร์ จี Energy และ Vistra ลดลง ห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์และ สามเปอร์เซ็นต์ตามลำดับเช่นกัน หุ้นของ Boeing ร่วงลง สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์หลังจากผู้ผลิตเครื่องบินรายนี้ได้ถอนข้อเสนอสัญญาสำหรับพนักงานเครื่องจักรที่เริ่มหยุดงานประท้วงตั้งแต่เดือนที่แล้ว เอส แอนด์ พี Global ระบุว่าการประท้วงดังกล่าวส่งผลกระทบต่อสถานะทางการเงินของ Boeing และเตือนว่าอาจทำให้บริษัทจัดอันดับความน่าเชื่อถือต้องปรับลดอันดับหนี้ของบริษัทลงได้ หุ้น Match Group ลดลง สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ในวันพุธหลังจากที่ผู้ให้บริการแพลตฟอร์มหาคู่ออนไลน์ประกาศเมื่อต้นสัปดาห์นี้ว่าจะมีการเปลี่ยนตัวประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายการเงินคนใหม่ในช่วงต้นปีหน้า การปรับฐานของหุ้นบริษัทพลังงานที่มีการเติบโตสูงเกิดขึ้นท่ามกลางความกังวลของนักวิเคราะห์หลายรายเกี่ยวกับความยั่งยืนของการประเมินมูลค่าของหุ้นเหล่านี้ หลังจากที่เติบโตอย่างมหาศาลจากกระแส เอ ไอ ในปีนี้ แม้ว่าราคาหุ้นจะลดลง แต่ทั้ง สาม บริษัทยังอยู่ในแดนบวกในปี สองพันยี่สิบสี่ โดยหุ้น Constellation มีมูลค่าเพิ่มขึ้นมากกว่า สอง เท่านับตั้งแต่ต้นปี ขณะที่หุ้น เอ็น อาร์ จี เพิ่มขึ้นมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์และ Vistra ยังคงเป็นหุ้นที่มีผลการดำเนินงานดีที่สุดในดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ในปีนี้ โดยมีมูลค่าเพิ่มขึ้นมากกว่า สาม เท่าในช่วงเวลาดังกล่าว สิ่งที่นักลงทุนคาดหวังจาก สอง งานใหญ่ของ AMD และ Tesla ในวันพฤหัสบดีและศุกร์นี้ Advanced Micro Devices เตรียมพร้อมที่จะนำเสนอเทคโนโลยีใหม่ในงาน สองพันยี่สิบสี่ Advancing เอ ไอ ในวันพฤหัสบดีนี้ โดยนักวิเคราะห์จาก Bank of America กล่าวว่างานนี้อาจเป็นตัวเร่งสำคัญที่ช่วยให้ผู้ผลิตชิปสามารถไล่ตามคู่แข่งได้ทัน คาดว่า AMD จะเน้นนำเสนอผลิตภัณฑ์ในกลุ่มตัวเร่งการประมวล Instinct จี พี ยู และหน่วยประมวลผล Server EPYC ในงานนี้ และอาจมีการเปิดเผยถึงแผนการที่จะเพิ่มส่วนแบ่งการตลาดในกลุ่มผลิตภัณฑ์ตัวเร่งการประมวลผล เอ ไอ อีกด้วย นักวิเคราะห์คาดว่า จะมีการต่อยอดจากซีรีส์ตัวเร่งการประมวลผล เอ็ม ไอ สามร้อย ที่เปิดตัวไปในไตรมาสที่ สี่ ของปี สองพันยี่สิบสาม โดยนักวิเคราะห์จาก Bank of America ระบุว่า AMD กำลังเริ่มต้นได้ดีในปีแรกของการขายตัวเร่งการประมวลผลนี้ และคาดว่าจะมียอดขายมากกว่า สี่จุดห้า พันล้านดอลลาร์ในปีนี้ คำถามสำคัญคือ AMD จะสามารถครองส่วนแบ่งตลาดได้มากแค่ไหน ในขณะที่ Nvidia ยังคงครองความเป็นผู้นำในภาค เอ ไอ โดยนักวิเคราะห์ส่วนใหญ่คาดว่า AMD จะมีส่วนแบ่งตลาดในกลุ่มตัวเร่งการประมวลผล เอ ไอ ราว ห้าเปอร์เซ็นต์ถึง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า ในขณะที่ Nvidia ครองส่วนแบ่งมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์อย่างไรก็ตาม หาก AMD สามารถแสดงให้เห็นเส้นทางที่จะเพิ่มส่วนแบ่งเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ภายในสิ้นปี สองพันยี่สิบหก บริษัทจะสามารถเพิ่มยอดขายได้ประมาณ ห้าพัน ล้านดอลลาร์ตามที่ Bank of America ระบุ สิ่งที่อาจช่วยได้คือการประกาศว่ามีบริษัทชั้นนำรายใดบ้างที่ใช้ตัวเร่งการประมวลผลในซีรีส์ เอ็ม ไอ สามร้อย ของ AMD โดยนักวิเคราะห์เชื่อว่า เอ็ม ไอ สามศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ ของ AMD ได้ถูกใช้งานโดยบริษัทอย่าง Microsoft Oracle และ Meta แล้ว และอาจจะมีการประกาศรายชื่อบริษัทเพิ่มเติมในงานครั้งนี้ หุ้นของ AMD พุ่งขึ้นเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ในวันถัดจากงาน เอ ไอ Event เมื่อเดือนธันวาคมปีที่แล้ว ส่วนในวันพุธนี้ราคาหุ้นปรับตัวลง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หุ้นของ Tesla ร่วงลงในวันพุธก่อนงานอีเวนต์สำคัญที่หลายคนรอคอยในวันพรุ่งนี้ ซึ่งคาดว่าบริษัทจะเปิดตัวโรโบแท็กซี่รถยนต์ไร้คนขับ นักวิเคราะห์จาก Deutsche Bank และ Wedbush ได้เขียนรายงานเมื่อเร็วๆนี้ว่า พวกเขาคาดว่าจะได้เห็นการสาธิตการใช้งานรถยนต์รุ่นนี้ ซึ่งมีข่าวลือว่าจะถูกเรียกว่า Cybercab พร้อมกับการคาดการณ์ต้นทุนในการดำเนินงานของโรโบแท็กซี่ สถานที่ผลิตและพื้นที่ที่จะเปิดให้บริการรวมถึงการนำเสนอว่าหน้าตาของแอปพลิเคชันแชร์รถของ Tesla จะเป็นอย่างไร นักวิเคราะห์ยังคาดว่าเทสลาอาจจะเผยโฉมรถยนต์รุ่นใหม่ที่มีต้นทุนต่ำลง ซึ่งเป็นเป้าหมายของบริษัทมาหลายปี พร้อมทั้งการอัปเดตอื่นๆ เกี่ยวกับซอฟต์แวร์ขับขี่อัตโนมัติหุ่นยนต์ Optimus และอีกมากมาย นักวิเคราะห์จาก Wedbush ยังคงย้ำคำแนะนำ Outperform พร้อมตั้งราคาเป้าหมายไว้ที่ สามร้อย ดอลลาร์ โดยกล่าวว่าพวกเขายังคงเชื่อว่าเทสลาเป็นบริษัทด้าน เอ ไอ ที่ถูกประเมินมูลค่าต่ำที่สุดในตลาด และมองว่าการเปิดตัวโรโบแท็กซี่ครั้งนี้จะเป็นวันสำคัญทางประวัติศาสตร์ของบริษัท นักวิเคราะห์จาก Deutsche Bank ซึ่งแนะนำซื้อและตั้งราคาเป้าหมายไว้ที่ สองร้อยเก้าสิบห้า ดอลลาร์ ระบุว่าพวกเขามองบวกต่อการจัดงานครั้งนี้ แต่ก็ยอมรับว่าความคาดหวังที่สูงอาจทำให้นักลงทุนขายทำกำไรหลังจากงานเสร็จสิ้น โดยรวมแล้วนักวิเคราะห์ยังมีความเห็นแตกต่างกันเกี่ยวกับหุ้นเทสลาในบรรดานักวิเคราะห์ สิบเก้า คนที่ติดตามโดย Visible Alpha พบว่า เก้า คนแนะนำซื้อ เจ็ด คนแนะนำถือและอีก สาม คนแนะนำขาย หุ้นเทสลาปิดตัวลง หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ในวันพุธที่ราคา สองร้อยสี่สิบเอ็ดจุดศูนย์ห้า ดอลลาร์ ราคาน้ำมันดิบล่วงหน้าปรับลดลงเล็กน้อยหลังจากร่วงลงกว่า สี่เปอร์เซ็นต์ในวันอังคาร เนื่องจากความกังวลเกี่ยวกับผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นจากความขัดแย้งในตะวันออกกลางต่ออุปทานน้ำมันได้ลดลงชั่วคราว ราคาทองคำล่วงหน้าปรับลดลงเล็กน้อยมาอยู่ที่ราว สองพันหกร้อยสามสิบ ดอลลาร์ต่อออนซ์ ขณะที่บิตคอยน์ปรับตัวลดลง สองเปอร์เซ็นต์แต่ที่ราว หกหมื่นแปดร้อย ดอลลาร์ เพื่อนๆนักลงทุนสามารถสนับสนุนช่องไอเดียลงทุน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานได้ด้วย สี่ ช่องทางง่ายๆ ดังนี้ หนึ่ง กดติดตามกดไลค์กดแชร์ หรือคอมเมนต์ใต้คลิป สอง สมัครเป็นสมาชิกช่องเพียง ห้าสิบ บาทต่อเดือนเท่านั้น สาม ผ่าน คิว อาร์ Code พร้อมเพย์ตามที่แสดงในหน้าจอนี้ และ สี่ ผ่านปุ่ม Super Thanks ขอบคุณมากๆครับ